แม่ซื้อไก่ทอดมาฝาก
โอ้ยขอบคุณครับแม่
เรียกเพื่อนๆมาสินี่เยอะแยะเลย
โอ้ยขอบคุณครับมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสอง
เบื่อไหมกับท่าถ่ายรูปแบบเดิมๆ เสือร้องไห้ขอเสนอท่าถ่ายรูปสำหรับงานปาร์ตี้ ท่าซารังเฮ ก็แค่เอาเฟรนช์ฟรายมาหนีบไว้ นี่ท่ายักษ์ประตูวัด โอ้โหชาลาเฮดชาลาท่าฟิวชั่น ท่านี้เลย Sleeper Hold คลาสสิกสุดๆท่านี้เลย The Beatles ท่าพันมือไม่ใช่พันกรนะ Evolution of Human แปลงร่างยอดมนุษย์5สี เอายืนชิดๆกันหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ท่าอาเซียนซัมมิต พลังอเวนเจอร์เทพสายฟ้าทอ ซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิด อย่าเตะโดนนะเว้ย กำแพงฟรีคิก
ประกาศหากท่านกำลังจะมีปาร์ตี้
วู้
เมื่อซื้อชุด
ซื้อชุด
ซื้อชุดสุขใจและจุใจเพิ่มเงินแค่99 บาทได้ไก่ทอดเพิ่มทันที4ชิ้น
ฮะ
จริงครับพี่โอ้เพิ่มแค่99 บาทได้ไก่ทอดเพิ่มถึง4ชิ้นไก่เยอะคนเยอะปาร์ตี้ยิ่งสนุกอย่าลืมนะคะ